ต้นน้อยๆพี่น้อง ต้นน้อยๆค่ะ อ่อนๆใบอ่อนๆเลยค่ะ นี่เอาตัดต้นประมาณนี้พอพี่น้อง ต้นอ่อนๆทั้งนั้นเลยพี่น้องนี่ นี่ อ่อนๆทั้งนั้นเลย นี่สะอ่อนคักเนี่ย ธรรมชาติสุดๆเลยค่ะพี่น้องป่าแถวนี้ บรรยากาศ ร่มรื่นมากๆ ใบเริ่มยาวแล้วพี่น้องเนี่ย ดอกเริ่มออกแล้วพี่น้องมึงนะ กระเทียมดอกเริ่มออกแล้วค่ะ เอาคือมีอันนี้ เดี๋ยวย่างเข้าไปเลิกๆพี่น้องไปเก็บทางคน คือต้นกล้าทานตะวันเลยพี่น้องนะ นี่น้อยๆนึงเนี่ย นี่กำลังกินแสบประมาณนี้พี่น้อง กินบ่แห้งปานใดค่ะ กินกระเทียมบ่ค่อยแห้งปานใดถ้าใบอ่อนๆเขานะคะพี่น้องมื้อนี้ ต้นน้อยๆกำลังขึ้นหลายเลยพี่น้องนะ นี่พี่น้องประมาณนี้ กำลังกินแสบนี่ ต้นน้อยๆคือใบอ่อนๆมันพี่น้องนี่ ใบกระเทียมอ่อน ป่านี่บางหม่องก็ยังบ่ใหญ่เด้อพี่น้อง บางหม่องก็ฮอดแต่เกิด มันแล้วแต่ดินชุ่มดินบ่ชุ่มเนาะค่ะ เด็กน้อยหมู่เด็กน้อยมาแล้วพี่น้อง ให้เล่นอันถ่า หัวอยู่นี่ แย่อยู่นี่ มาช่วยแม่เก็บกระเทียมหน่อยเร็ว Hvad så? Vil I ikke lege mere?
Mangler du kun altså nu?
Hva? Har billeder? Hvad skal jeg? Mm. Mm. Ja. Passer på kniven, ikke også?
Moni, når du har skært nogen, så bare
Ja, skær lidt, lidt ned, skat, lidt ned.
Lidt, når du har,
Ja.
når du har skært dem, så bare giv dem til mig.
อยากช่วยแม่ค่ะ อ่า skær lidt, lidt hårdtนะลูก เพราะว่าเหมือนมีดมันจะไม่คม Mor viser. Mor viser.
Mm-mm. Money,
ลูกสาวอยากร่วมกล้องพี่น้องนี่อะ ช่วยแม่ตัด ได้ไหมคะเออ เอา เอาตะกร้ามาให้แม่นะลูก กำลังอ่อนๆเลยพี่น้อง ขอตะกร้าหน่อยค่ะ
Krop, du ligger væk med.
ชัก อืม
Åh, dejligt sted.
เจ๊พอสิใช่ใช่ใช่ ตัดแบบนี้บอกให้เด็กๆเขาตัดแบบนี้
Åh ja, du taget, du tog en hel jordklump med ned.
เออ เออชายั่วเอ๊ะอีกก็
Mm.
อืมอ่อนๆเลยพี่น้องนะ อ่อนๆ
Åh, så må jeg lige hurtigt bede om kniven. Men jeg skulle lige hurtigt sætte den her på. Må lige hurtigt lave den her. Så, hvorfor? Fordi Uh, tror du sætter dig selv? Jeg skal bare lige hurtigt.
อันใหญ่เหรอ
Åh, for helvede.
ไอ้เพชรโพ
Hvorfor skal du ikke bare hælde busk ned?
เพชรโพ คำเนอะสกัด
Jeg vil hjælp til at holde den her.
ขอตะกร้าหน่อยค่ะ ใช่ใช่ นะ
Mm. Øh, men de knor snart ikke. Er den virkelig det? Ja.
มองนี่ดินแห้งพี่น้อง
Holy shit. Må du se?
ไหนอะโอ้ย สวย เอาดินมันออกลูก
Er det der?
เอาดินออกด้วยลูก
Der var den her vej, indtil jeg bare fik det hele. Wow, hvor går vi? Så kommer jeg.
เนี่ย
Her, mor. Så hvor langt de er.
Ej, det er så flot, skat.
Så frisk, at du, at du føles som det på på vej. Ja. Her. Hallo, hallo, hallo. Kniven, kniven. Men jeg også skal prøve. Michelle, jeg har en god en her.
Skal den skifte, skat?
Ja, I know. Jeg har bare én god. En. En sidste. Så så det min tur. Nå, det er bare. Okay. Er du klar? Er du klar til, at den her bliver lang? Så bare der, hvor det bliver små, og den wow, vi har næsten allerede fuldt på den af den her.
กระเทียมเริ่มออกดอกแล้วพี่น้อง
Den her med.
บ่ได้มาเก็บสองอาทิตย์กระเทียมเริ่มออกดอกแล้วค่ะ
Så giv mig ikke. Her, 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 her.
อ่ะอีมังอะไรวะ
Ja. Se.
อืม มัง
Er de her stilke lange?
ปกติก็ถนัดข้างขวานะ เอาไว้เนี่ย
แต่ว่า
นี่
มันจำเป็นก็เอาข้างซ้ายมั่งก็ได้
อ่า
<chuckles>
<laughs>
อืม
อืม
เนี่ย
โอ้ย ก็จะตัดผิด
เอาเลย
อืม เหมือนไอ้นั่นต้นอ่อนทานตะวัน
อืม
ต้นใบอ่อนๆเนี่ยกำลังอร่อย
ซื้อแตงกวามาเดี๋ยวเอาไปตำแตงกินกัน
อืม
เอากระเทียมเนี่ย
ตำ ตำ เออ ใส่เนาะ
อืม
เออเนาะ ไม่เคยกินเนาะ
ตำแตงอร่อยนะตัว
อืม
แกล้มก็ได้ไง แกล้มก็ได้
นะ
แกล้มก็อร่อย
นะ
อืม ไปซื้อของมาแล้ว
มันแห้งนะดินมันแห้ง
แห้งจ้ะ เนี่ย
เนี่ยใบประมาณนี้กำลังกินดี
กำลังกินเลย
ถ้าถ้าโตกว่านี้แล้วมันกลิ่นแรงเนาะ
ใช่ แล้วมันหวานด้วยนะอันเนี้ยหวาน
อืมอืม เอาลวกหวานอร่อย
อืมอร่อย
อ่อนๆ นั่งนานนี่ปวดขานะเนี่ย
ใช่
วันนี้น้ำยาขนมจีนนะคะ นี่ค่ะทานกับ ใบกระเทียมนะคะ ที่เราเข้าป่าไปเก็บมานะคะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ ใบกระเทียม มาค่ะพี่น้องมากินข้าวนำกันค่ะ น้ำยา ใส่กะทินิดนึงนะคะ น้ำยาไก่ค่ะ ใส่ปลากระป๋อง แล้วก็ลูกชิ้นปลานะคะ